ครับ ทีนี้ เราจะมาพูดถึงเรื่อง คะแนนนะครับ คะแนนของลูกค้านะครับ หรือแต้มสะสมของลูกค้านะครับ แต้มสะสมของลูกค้านะครับ ก็จะเกิดจากการซื้อสินค้า ในระบบ POS ของเขานะครับ ส่วนคะแนนนะครับ ก็จะแต่ละสินค้า ก็จะตั้ง ค่าได้ต่างกันนะครับ ก็ อยู่ที่การตั้งค่าว่าสินค้าตัวไหนจะได้คะแนนกี่คะแนนนะครับ ตั้งค่าก็เข้าไปแก้ไขสินค้าครับ ยกตัวอย่างสินค้านี้ จะมี 10 คะแนนนะครับ ทีนี้ ต่อมานะครับ วิธี ตรวจสอบ คะแนนของลูกค้านะครับ ก็ แอดมินนะครับสามารถตรวจสอบ ได้ที่เมนูคะแนนลูกค้านะครับ ก็จะโชว์นะครับว่า ลูกค้าคนนี้นะครับ ก็จะมีคะแนนเท่าไหร่ครับแอดมินก็สามารถที่จะจัดการคะแนนได้ จะลดหรือเพิ่มคะแนน ให้กับลูกค้าก็ได้นะครับ ส่วนลูกค้านะครับ ก็สามารถที่จะ ตรวจสอบคะแนนสะสมของตัวเองนะครับ ได้ผ่าน ไลน์นะครับ LINE OA ของเรานะครับ ใน หน้า ไลน์นะครับ LINE OA นะครับ เมื่อ สมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าสมัครสมาชิกเรียบร้อยนะครับ เราก็ใส่เบอร์มือถือนะครับ แล้วก็กดยืนยัน ส่วนนี้ผมสมัครเชื่อมบัญชีเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ วิธีการตรวจสอบคะแนนสะสมนะครับ เราก็กดที่เมนูดูคะแนนสะสมนะครับ ระบบก็จะส่งคะแนนนะครับ คะแนนก็จะตรงกันกับที่หลังบ้านนะครับ ว่าเหลือเท่าไหร่นะครับ ทีนี้ ใน LINE OA นะครับ สามารถที่จะ ดูของรางวัลได้นะครับ ว่า ของรางวัลเนี่ย ที่มีในระบบเนี่ยมีอะไรบ้าง ยกตัวอย่างตอนนี้ ของรางวัลในระบบก็จะมีที่ลงไว้ก็จะเป็นแก้วน้ำแล้วก็ คูปอง1ใบนะครับ แล้วก็ที่แท็บของฉันก็คือ จะเป็นคูปองหรือของรางวัลที่เรา เก็บนะครับ เก็บไว้นะครับ ตอนนี้แล้วทีนี้ อีกเมนูนะครับ ประวัติการใช้คะแนนและ point ก็คือ ตรงนี้จะ สรุปนะครับว่าเราได้คะแนนจากการซื้อสินค้า ได้ แลกคูปองไปกี่คะแนนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสรุป ประวัติการใช้คะแนนของ เรานะครับ ทีนี้ ต่อมาเมนูการแจ้งเตือนนะครับ การแจ้งเตือนส่วนนี้นะครับก็คือ มันจะเป็น รวม ข้อความที่แอดมิน broadcast มานะครับ ส่งให้เราครับก็จะมี ว่า มีคูปองส่วนลดต่างๆครับ ก็คือจะเป็น ข้อความ Flex Message ตรงนี้นะครับ ก็คือ จะไปอยู่ในการแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็ สุดท้ายเมนูข้อมูลส่วนตัวนะครับ ข้อมูลส่วนตัวก็คือ ผู้ใช้นะครับ หรือลูกค้าเนี่ยสามารถแก้ไขข้อมูลส่วนตัวได้นะครับ เบอร์โทรที่อยู่ครับก็สามารถบันทึก ข้อมูลส่วนตัวของตัวเองได้นะครับ ทีนี้ต่อมานะครับ วิธีการส่ง Broadcast Message นะครับ แอดมินก็สามารถที่จะมาส่งได้นะครับ ที่หลังบ้านที่เมนู Broadcast นะครับ Broadcast แล้วก็ ที่ Broadcast นะครับ ตรงนี้เราสามารถที่จะเพิ่มเป็น template ไว้หลาย ๆ ตัวนะครับ แล้วค่อยมากดส่ง ทีหลังก็ได้ใน ที่นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะส่งเป็นตัวอย่างก็คือ ตัวคูปองส่วนลดที่ได้เพิ่มเอาไว้นะครับ ตรงนี้ ถ้าเราจะเพิ่มหัวข้อใหม่ก็กดเพิ่ม broadcast ใหม่นะครับ ทีนี้ก็ จะมีนะครับใส่หัวข้อเนื้อหาแล้วทีนี้เนี่ยรูปภาพเราจะใส่ภาพประกอบ เข้าไปนะครับ ก็จะ ขนาดไม่เกิน 1024 คูณ 1024 ครับ ก็จะเหมาะสมไม่ใหญ่ไม่เล็กจนเกินไปนะครับ ทีนี้ ปุ่ม บนข้อความนะครับ เราจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ แล้วก็ใส่เป็นอาจจะเป็นดูรายละเอียด แล้วก็ใส่ลิงก์เพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้ต้องเป็น SWT PS นะครับ ถึงจะใช้งานได้ครับ ก็กดบันทึกข้อความไปครับทีนี้ วิธีการส่งถ้าเราบันทึกข้อความแล้วนะครับ เรากดที่เครื่องหมายนะครับ ซองจดหมายนะครับ <coughs> ซองจดหมายนะครับ ทีนี้ก็ ไม่ใช่ซองจดหมาย เป็นรูปจรวดนะครับ กดส่งนะครับ มันก็จะมีตัวอย่างข้อความขึ้นมาครับ ข้อความที่จะส่งไปหาลูกค้าก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ทีนี้เราก็สามารถที่จะเลือกว่าจะส่งหาใคร ส่งหาลูกค้าทั้งหมดที่มีใน LINE OA ของเรา แล้วก็หรือจะส่ง เฉพาะคนนะครับ ก็เลือกชื่อลูกค้านะครับ จะส่งหาคนนี้คนเดียวนะครับ แล้วผมก็จะกด ตกลง ส่งข้อความนะครับ จะเห็นว่าที่ LINE จะมีแจ้งเตือนมาครับ ถ้าเราเปิดดูในมือถือนะครับ ก็จะมีข้อความเข้ามาแล้วนะครับ ถ้าเรากดดูรายละเอียดนะครับ ก็จะขึ้นนะครับ เหมือนลิงก์ที่เราใส่เอาไว้ครับในตัวเทมเพลตข้อความ ทีนี้ วิธีการเพิ่มคูปองและก็ของรางวัลนะครับ ก็คือเมนูคูปอง ครับส่วนนี้ก็เพิ่มคูปองได้นะครับ ระบุชื่อคูปองนะครับ แล้วก็ รหัสคูปองก็เป็นข้อมูลทั่วไปนะครับ ใส่รูปภาพประกอบ เพื่อที่จะให้แสดง ใน หน้า list เมนูในไลน์ของเรานะครับ เมนูของรางวัลครับ แล้วก็เช่นเดียวกันกับ ตัวของรางวัลนะครับ ของรางวัลก็เพิ่มคล้ายๆกันนะครับ ก็กดเพิ่มของรางวัลครับก็จะมีคะแนนที่ใช้แลก ของรางวัลใส่กี่คะแนนครับ แล้วก็ของรางวัลมีกี่ชิ้นนะครับ ตรงนี้ก็เป็นข้อมูลปกติทั่วไปครับ เมื่อเพิ่มเรียบร้อยแล้วเนี่ย ของรางวัลหรือคูปองของเรานะครับ ก็จะ แสดงอยู่ที่เมนูของรางวัลนะครับ ลูกค้าก็สามารถที่จะกดเข้าดูได้นะครับ ว่ามีของรางวัล แล้วก็ ใช้คะแนนกี่คะแนนในการแลกครับ หลักๆกับระบบ LINE OA ก็จะมีประมาณนี้นะครับ